คอลเลกชันนาฬิกาจากแบรนด์ Rolex Rolex แบรนด์นาฬิกาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่ได้รับความนิยมและเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งในตลาดนาฬิกาหรู สำหรับคนที่เพิ่งเข้าวงการนาฬิกาอาจจะสับสนว่า เรือนไหนอยู่ในคอลเลกชันไหน โดยในวันนี้ Auction House ได้ทำ guideline ฉบับล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม เพื่อให้ทุกคนเข้าใจความเป็นมาของแต่ละคอลเลกชัน และเราจะมาแนะนำวิธีการสังเกตเพื่อแยกนาฬิกาในแต่ละคอลเลกชันของ Rolex ให้ทุกคนได้ดูไปพร้อมๆกัน Oyster Perpetual เริ่มต้นกันที่กลุ่มนาฬิกาคลาสสิกจาก Rolex กับคอลเลกชัน oyster perpetual คอลเลกชัน oyster perpetual นั้นถือว่าเป็นหนึ่งในคอลเลกชันที่สำคัญ เพราะเป็นต้นแบบที่ทำให้ Rolex ได้ต่อยอดกลายเป็นตำนานมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งนาฬิกา Oyster ได้เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าสองหก และเป็นนาฬิกาเรือนแรกของโลกที่สามารถกันน้ำและกันฝุ่นได้ ด้วยโครงสร้างตัวเรือนแบบพิเศษ และได้กลายเป็นคอลเลกชันที่เก่าแก่ที่สุดของ Rolex โดยในปัจจุบัน oyster perpetual ก็ยังคงการดีไซน์ที่คลาสสิกเรียบง่ายไว้ได้เป็นอย่างดี สังเกตได้จากหน้าปัดที่มีเพียงเข็มชั่วโมง นาที และวินาที มีขอบตัวเรือนที่เรียบเนียน แต่ก็มีการเพิ่มสีสันให้มีความสดใสมากยิ่งขึ้นด้วยหน้าปัดที่มีสีต่างๆ เช่น สีเขียว สีเหลือง หรือส้ม รวมถึงหน้าปัดลายโมทีฟที่ออกมาใหม่ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ชื่อว่า Celebration ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้คอลเลกชัน oyster perpetual กลับมาได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และหน้าปัดบางสีก็มีราคา resale ที่สูงมาก มาพร้อมขนาดตัวเรือนที่ให้เลือกคือ ยี่สิบแปด สามสิบเอ็ด สามสิบสี่ สามสิบหก และ สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร แน่นอนว่ายังสามารถกันน้ำได้เหมือนเดิมที่ความลึก หนึ่งร้อย เมตร พร้อมทั้งการสำรองพลังงานที่เพิ่มมากขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบ ชั่วโมง ส่วนราคาจะอยู่ในช่วง สองแสน บาท โดยจุดสังเกตง่ายๆของคอลเลกชันนี้ก็คือ รูปทรงตัวเรือน Oyster ที่มีเพียงฟังก์ชันบอกเวลาเป็นชั่วโมง นาที และวินาทีเท่านั้น คอลเลกชัน datejust datejust เป็นคอลเลกชันนาฬิกาที่ได้รับการต่อยอดรูปทรงตัวเรือนมาจาก Oyster โดยเป็นคอลเลกชันแรกของ Rolex ที่มีวันที่จึงถูกตั้งชื่อว่า datejust ซึ่งได้เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า โดยมีหน้าต่างวันที่และขอบ bezel แบบเซาะร่อง ซึ่งได้กลายมาเป็นดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตัว Rolex ในท้ายที่สุด และยังมาพร้อมกับสาย Jubilee อันสวยงาม ซึ่งในปัจจุบันได้มีการเพิ่มเลนส์ไซคลอปตรงหน้าต่างวันที่เพื่อขยายการมองเห็นตัวเลขให้ใหญ่กว่าเดิม ตัวเรือนจะมีให้เลือกหลากหลายวัสดุ และหลากหลายหน้าปัด เช่น Lady datejust ขนาดหน้าปัด ยี่สิบแปด มิลลิเมตร จะมีให้เลือกทั้งขอบตัวเรือนแบบเรียบ เซาะร่อง หรือขอบเพชร รวมถึงหน้าปัดก็มีให้เลือกหลากหลายสีหลายขนาด ไม่ว่าจะเป็น สามสิบเอ็ด สามสิบหก และ สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ซึ่งรุ่นยอดนิยมจะเป็น datejust ขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร หน้าปัดสีดำและสีน้ำเงิน มีขอบตัวเรือนแบบเซาะร่อง อันเป็นเอกลักษณ์ ส่วนราคาจะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาท สำหรับนาฬิกา datejust จะเป็นคอลเลกชันที่คนสับสนมากที่สุด เพราะมีความคล้ายกับ Oyster เป็นอย่างมาก แต่จุดสังเกตง่ายๆก็คือ หากเจอนาฬิกา Rolex ที่มีแค่วันที่ ขอให้รู้เลยว่านี่คือ datejust Collection Day-Date Day-Date ถูกต่อยอดมาจาก datejust โดยรูปทรงตัวเรือนจะเหมือนกับ datejust และใช้วัสดุมีค่า แต่จะมีการเพิ่มฟังก์ชันวันเข้ามา ทำให้มีทั้งฟังก์ชันวันที่และวันอย่างครบถ้วน จึงเป็นที่มาของชื่อ day-date โดยคอลเลกชัน day-date ได้เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าห้าหก และมีชื่อเล่นว่า President เนื่องจากมาริลิน มอนโรได้ซื้อนาฬิกาเรือนนี้ให้กับประธานาธิบดี จอห์น เอฟ เคนเนดี ซึ่งรูปลักษณ์ของนาฬิกาก็ดูดี ภูมิฐานเหมาะสำหรับผู้นำ และบุคคลผู้มุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จ โดดเด่นด้วยตัวเรือนที่มาพร้อมกับหน้าต่างแสดงวันของสัปดาห์ที่สะกดแบบเต็มคำ ณ ตำแหน่ง สิบสอง นาฬิกา เสริมด้วยหน้าต่างวันที่และขอบตัวเรือนเซาะร่องเช่นเดียวกับ datejust วัสดุตัวเรือนและหน้าปัดก็มีให้เลือกหลากหลายแบบ โดยมีขนาดให้เลือกระหว่าง สามสิบหก หรือ สี่สิบ มิลลิเมตร ทั้งหมดมาพร้อมกับสาย President ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสาม ล่าสุดนี้ ทาง Rolex ก็ได้มีการอัปเดตคอลเลกชันใหม่ โดยการใช้วัสดุหินที่หลากหลาย มาทำให้หน้าปัดมีสีสันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Aventurine สีเขียว Carnelian สีส้ม และ Turquoise สีฟ้า แต่รุ่นที่น่าสนใจและโดดเด่นที่สุดก็คือหน้าปัด Jigsaw Puzzle Motif ที่มีความพิเศษตรงหน้าต่างวันของสัปดาห์ที่อยู่บริเวณ สิบสอง นาฬิกา ได้เปลี่ยนเป็นคำ keyword ต่างๆ ที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้ และหน้าต่างวันที่บริเวณ สาม นาฬิกาก็ถูกเปลี่ยนจากตัวเลข แทนที่ด้วยไอคอนอีโมจิที่มากถึง สามสิบเอ็ด ตัว ซึ่งถือว่าเป็นการปรับโฉมที่มีความแปลกใหม่มากที่สุดของ Rolex ในปีนี้เลย ส่วนจุดสังเกตง่ายๆของ Collection Day-Date คือฟังก์ชันแสดงวันของสัปดาห์ที่สะกดแบบเต็มคำณตำแหน่ง สิบสอง นาฬิกา พร้อมกับหน้าต่างวันที่ และขอบตัวเรือนเสาะร่อง Collection Sky-dweller Sky-dweller Collection ที่อัดแน่นด้วยนวัตกรรมล่าสุด ถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบสอง และเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับกลไกสุดล้ำ จุดเด่นอยู่ตรงที่หน้าปัดบอกเวลาโซนที่ สอง แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่อยู่ตรงกลางตัวเรือน ซึ่งสามารถอ่านค่าได้จากสามเหลี่ยมกลับหัวใต้โลโก้ Rolex ที่มีหน้าต่างวันที่บริเวณ สาม นาฬิกา นอกจากนี้ยังมีแถบสีแดงตรงปลายหลักชั่วโมงที่จะใช้บอกเดือน หากอ่านค่าจากในรูปปัจจุบันคือวันที่ ยี่สิบแปด เดือน แปด นั่นเอง ซึ่งนาฬิกาเรือนนี้แตกต่างจากรุ่นอื่นคือมีฟังก์ชัน Annual Calendar ที่สามารถบอกวันที่ได้ในแต่ละเดือนอย่างถูกต้อง ไม่ว่าเดือนนั้นจะมี สามสิบ หรือ สามสิบเอ็ด วัน แต่ต้องปรับวันที่เองปีละครั้งในเดือนกุมภาพันธ์ เพราะนาฬิกาไม่สามารถบอกได้ว่าในเดือนกุมภาพันธ์แต่ละปีนั้นมี ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบเก้า วัน ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ทาง Rolex ก็ได้อัปเดตกลไกของ Sky-dweller เป็น Caliber เก้าศูนย์ศูนย์สอง ทำให้มีพลังงานสำรองเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง และได้เพิ่มหน้าปัดสีใหม่สำหรับคอลเลกชันนี้ด้วย คือสีเขียวมิ้นท์ จับคู่กับวัสดุ White Rose ที่มีการใช้ทั้ง Oyster Steel และ White Gold ส่วนหน้าปัดสีฟ้าเขียว จับคู่กับวัสดุ Ever Rose Gold โดยรุ่นยอดนิยมในอดีตของคอลเลกชันนี้จะเป็นรุ่น Steel ขนาด สี่สิบสอง มิลลิเมตร ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันหกร้อย บาท ก็ต้องมาดูกันว่าหน้าปัดสีเขียวที่ออกใหม่นี้จะได้รับความนิยมมากน้อยขนาดไหน ส่วนจุดสังเกตง่ายๆของคอลเลกชันนี้อยู่ที่ขอบหน้าปัดแบบเซาะร่อง และหน้าปัดย่อยวงกลมที่บอกเวลาแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คอลเลกชัน หนึ่งเก้าศูนย์แปด ปิดท้ายกลุ่มนาฬิกาคลาสสิกจาก Rolex กับคอลเลกชัน หนึ่งเก้าศูนย์แปด ใหม่ล่าสุด ซึ่งคอลเลกชัน หนึ่งเก้าศูนย์แปด นี้เพิ่งเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสาม นี้เอง มาแทนคอลเลกชัน Cellini ส่วนชื่อคอลเลกชัน หนึ่งเก้าศูนย์แปด นี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากปีที่เครื่องหมายการค้า Rolex ได้รับการจดทะเบียนอย่างเป็นทางการในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดย หนึ่งเก้าศูนย์แปด เป็นหนึ่งในนาฬิการ่วมสมัยที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก oyster perpetual ในปี หนึ่งเก้าสามหนึ่ง ผสมผสานการดีไซน์แบบคลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยีที่ทันสมัยได้อย่างลงตัว ทำให้รูปลักษณ์ของนาฬิกานี้มีความสวยงาม เรียบหรู และอยู่เหนือกาลเวลา นอกจากนี้แล้วยังโดดเด่นด้วยด้านหลังของตัวเรือนที่เป็นแบบโปร่งใส ซึ่งสร้างความประหลาดใจให้กับแฟนคลับเป็นอย่างมาก เพราะนี่เป็นครั้งแรกของ Rolex ยุคใหม่ที่ได้โชว์กลไกด้านหลังตัวเรือน ซึ่ง Caliber เจ็ดหนึ่งสี่ศูนย์ นี้ถูกขัดแต่งอย่างประณีตพร้อมกับโรเตอร์เวทที่ทำจากทองคำ และสามารถสำรองพลังงานได้นานถึง หกสิบหก ชั่วโมง มีราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันสามร้อย บาท จุดสังเกตของคอลเลกชันนี้จะอยู่ที่รูปทรงเป็น dress watch สุดคลาสสิก มีหน้าปัดย่อยแสดงวินาทีบริเวณ หก นาฬิกา หากเห็นหน้าปัดย่อยวินาที ให้แน่ใจได้เลยว่านี่คือนาฬิกาจากคอลเลกชัน หนึ่งเก้าศูนย์แปด ถัดมากับกลุ่มนาฬิกาสปอร์ตที่ Rolex จัดหมวดหมู่เป็น Professional Watches Collection GMT-Master ทู GMT-Master ทู คือนาฬิกาที่บอกเวลาได้ทั้ง สอง Time Zone ด้วยสี Two Tone โดดเด่นด้วยขอบหน้าปัดบอกเวลาแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดย สอง สี Two Tone นี้ได้ชื่อเล่นมากมายจากแฟนคลับ เช่น Batman สีน้ำเงินดำ Root Beer สีดำน้ำตาล หรือ Pepsi Coke และ Sprite หรือสีดำล้วนที่ถูกยกเลิกการผลิตไปแล้ว โดยคอลเลกชันนี้เปิดตัวครั้งแรกอย่างเป็นทางการในฐานะนาฬิกาของสายการบิน Pan American World Airways ซึ่งรุ่น หนึ่ง และรุ่น สอง นั้น มีหน้าตาเหมือนกันแต่จะแตกต่างกันที่วัสดุขอบหน้าปัด โดยรุ่นที่ สอง จะใช้เซรามิกที่ทนทานต่อรอยขีดข่วน และคงทนให้สีไม่จางได้ดีกว่ารุ่นที่ หนึ่ง ที่ใช้อลูมิเนียม มาพร้อมกับตัวเรือนอยู่ที่ สี่สิบ มิลลิเมตร และในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ ทาง Rolex ก็ได้ปรับกลไกให้มีพลังงานสำรองเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบ ชั่วโมง และเพิ่มนาฬิกาเข้ามาใหม่ สอง เวอร์ชันนั่นก็คือตัวเรือน Yellow Gold สิบแปด เค และตัวเรือน Yellow Rolser ที่ผสานระหว่างวัสดุสตีลกับ Yellow Gold เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ส่วนรุ่นยอดนิยมจะเป็น GMT-Master สอง Batman โดยจะมีราคา retail อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นหกพันแปดร้อย บาท อย่างไรก็ตามวิธีการสังเกตคอลเลกชัน GMT Master นั้นก็ง่ายมาก ๆ เพียงแค่มองเห็นเข็ม GMT และขอบตัวเรือนที่เป็นวัสดุเซรามิก หรือไม่ก็ให้สังเกตขอบสี Two Tone ก็จะรู้ได้เลยว่านี่คือนาฬิกาคอลเลกชัน GMT-Master สอง Collection Explorer Explorer ถูกผลิตมาให้มีความทนทานเพื่อนักสำรวจทุกคน เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าห้าสาม โดยโมเดล Explorer นั้นทั้งหมดมี สอง รุ่นก็คือ หนึ่ง และ สอง ซึ่งทั้งสองรุ่นสามารถกันน้ำ กันกระแทก กันสนามแม่เหล็ก และยังมีความเสถียรสูงเมื่อต้องเจอกับความผันผวนของอุณหภูมิ ซึ่งเหมาะสำหรับนักสำรวจอย่างยิ่ง หน้าตาของ Explorer หนึ่ง มีดีไซน์คลาสสิกและโดดเด่นด้วยหน้าปัดสีดำ พร้อมหลักชั่วโมง แบบแท่งและแบบตัวเลขที่ตำแหน่ง สาม หก และ เก้า นาฬิกา ที่เคลือบสารเรืองแสงเพื่อให้อ่านเวลาได้ง่ายดาย และในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ทาง Rolex ก็ได้เพิ่มขนาดหน้าปัด สี่สิบ มิลลิเมตรเข้ามาในคอลเลกชัน Explorer หนึ่ง เป็นครั้งแรก มาพร้อมกลไก Caliber สามสองสามศูนย์ ที่มีพลังงานสำรองนานถึง เจ็ดสิบ ชั่วโมง ส่วนราคาจะเริ่มต้นที่ สองแสนหกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ไปจนถึง สี่แสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท ขึ้นอยู่กับขนาดและวัสดุของตัวเรือน ส่วน Explorer สอง จะแตกต่างกับ Explorer หนึ่ง อย่างสิ้นเชิง เพราะถูกปรับโฉมให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเป็น สี่สิบสอง มิลลิเมตร และเพิ่มฟังก์ชัน จี เอ็ม ที เข้ามา ทำให้มีหน้าตาเหมือนกับรุ่น GMT-Master โดย Explorer สอง นั้นมีทั้งหน้าปัดสีดำและสีขาว มาพร้อม marker เรืองแสง และขอบหน้าปัด steel ที่บอกเวลาแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งสามารถอ่าน Time Zone ได้ผ่านเข็มสีส้ม นอกจากนี้ยังมีหน้าต่างวันที่พร้อมเลนส์ไซคลอปส์ที่ช่วยขยายการมองเห็นได้เป็นอย่างดี ส่วนราคาจะอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท สำหรับรุ่นยอดนิยมของคอลเลกชันนี้คือ Explorer สอง ส่วนการวิธีแยก Explorer ออกจากนาฬิกา Rolex Sport อื่นๆนั้นในปัจจุบันให้สังเกตว่าจะมีเลขอาราบิกที่ตำแหน่ง สาม หก และ เก้า สำหรับรุ่น Explorer หนึ่ง ส่วนวิธีการแยก Explorer สอง ออกจาก GMT-Master ก็ให้สังเกตที่ขอบหน้าปัดที่เป็น steel กับเข็ม จี เอ็ม ที สีส้ม ที่บ่งบอกว่านี่คือนาฬิกา Explorer สอง นั่นเอง Collection Air King Air King ราชันแห่งท้องฟ้ากับนาฬิกานักบิน เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าห้าแปด เพื่อให้เกียรติแก่แวดวงการบินในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ที่นักบินได้สวมใส่นาฬิกาของ Rolex ในขณะทำการบิน ดังนั้นนาฬิการุ่นนี้จึงกำเนิดมาเพื่อนักบินอย่างแท้จริง โดยจุดเด่นของนาฬิกาอยู่ที่หน้าปัดสีดำ และ marker พิเศษที่เป็นการผสมผสานระหว่างตัวเลขหลักชั่วโมง ตัวเลขนาที และรูปทรงสามเหลี่ยม ซึ่งเป็นจุดสังเกตที่แตกต่างเด่นชัดที่สุดของนาฬิการุ่นนี้ โดยชุดเข็มหลักชั่วโมงสามเหลี่ยม รวมทั้งตัวเลข สาม หก และ เก้า นี้ถูกเคลือบด้วยสารเรืองแสงที่จะช่วยให้สามารถอ่านเวลาได้ในที่มืดอย่างชัดเจน มาพร้อมตัวเรือนที่ดีไซน์สไตล์นาฬิกาคลาสสิกกับเข็มวินาทีและฟอนต์ Rolex สีเขียวตัดกับสีของหน้าปัดได้อย่างลงตัว มีขนาดตัวเรือนอยู่ที่ สี่สิบ มิลลิเมตร และมีราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท หลายๆ คนอาจจะสับสนระหว่าง Air King และ Explorer หนึ่ง โดยเฉพาะรุ่น Vintage แต่วิธีการสังเกตง่ายๆในปัจจุบันคือ Air King เป็นรุ่นเดียวที่มีตัวเลขแสดงนาทีขนาดใหญ่ พร้อมกับโลโก้ Rolex สีเขียว หากเห็นนาฬิกาที่มีลักษณะเด่นเช่นนี้ ให้มั่นใจได้เลยว่านี่คือ Air King อย่างแน่นอน Collection Submariner Submariner นาฬิกาดำน้ำที่สุดแสนจะ iconic และเป็นที่นิยมมากที่สุดของ Rolex เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าห้าสาม โดยถือเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของ Rolex ที่สามารถผลิตนาฬิกากันน้ำได้ลึกถึง หนึ่งร้อย เมตรเป็นครั้งแรก โดยมีฟังก์ชันและหน้าตาอันเป็นเอกลักษณ์ นอกจากนี้แล้วสิ่งที่ทำให้ Submariner ได้รับความนิยมมากขึ้น มาจากการที่เจมส์ บอนด์ซึ่งนำแสดงโดยชอน คอนเนอรีได้เลือกสวมใส่ Submariner ประกอบฉากในภาพยนตร์ โดยในปัจจุบัน Submariner สามารถกันน้ำได้ลึกถึง สามร้อย เมตร มีจุดเด่นที่ชัดเจนอยู่ที่ขอบหน้าปัดซึ่งมี marker ทรงสามเหลี่ยมที่มีทรงกลมอยู่ด้านในตรงตำแหน่ง สิบสอง นาฬิกา และสเกลซึ่งแสดงตัวเลขถึง หกสิบ นาทีที่สามารถหมุนได้ทิศทางเดียว เพื่อใช้จับเวลาว่าดำน้ำไปนานเท่าไหร่แล้ว มาพร้อมชุดเข็มและ marker ที่เคลือบสารเรืองแสงไว้เพื่อให้สามารถอ่านเวลาได้อย่างชัดเจนทั้งในที่มืดและใต้น้ำ ปัจจุบันตัวเรือนมีขนาดอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร และถูกแบ่งออกเป็น สอง รุ่นก็คือ รุ่นปกติที่ไม่มีหน้าต่างวันที่ และรุ่นเดทที่มีหน้าต่างวันที่เพิ่มเข้ามา มาพร้อมขอบหน้าปัดให้เลือก สาม สีคือ ดำ น้ำเงิน และเขียว พร้อมวัสดุ steel ทองคำ หรือแบบ two-tone ส่วนรุ่นที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือสีเขียวที่มีชื่อเล่นว่า Starbucks มีราคา retail อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าร้อย บาท จุดสังเกตของ Submariner อยู่ที่ขอบตัวเรือน ที่มีการแสดงตัวเลขจับเวลา หกสิบ นาที และมี marker ทรงสามเหลี่ยมที่มีทรงกลมอยู่ด้านในตรงตำแหน่ง สิบสอง นาฬิกา Collection Sea Dweller และ Deep Sea Sea Dweller คือนาฬิกาที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อนักดำน้ำมืออาชีพ และเป็นการต่อยอดจาก Submariner เพราะ Sea Dweller สามารถลงน้ำลึกได้ถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เมตร ส่วน Deep Sea นั้นเกิดขึ้นมาเพื่อโครงการ Deep Sea Challenge ซึ่งใช้ในการสำรวจห้วงทะเลลึก ทำให้นาฬิการุ่นนี้สามารถดิ่งลงมหาสมุทรได้ลึกถึง สามพันเก้าร้อย เมตร ส่วนเรื่องหน้าตานั้น Sea Dweller และ Deep Sea ต่างมีดีไซน์ที่คล้ายกับ Submariner อย่างมาก จุดต่างที่สามารถสังเกตได้ชัดเจนคือความหนา ซึ่งทั้งคู่นั้นหนากว่า Submariner เนื่องจากต้องมีตัวระบายก๊าซ Helium Escape Valve และทั้งคู่ยังมีขอบ bezel และเส้นสเกลที่ละเอียดกว่า Submariner โดยปัจจุบันตัวเรือน Sea Dweller มีขนาด สี่สิบสาม มิลลิเมตร มีราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท และ หกแสนห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท ขณะที่ Deep Sea มีขนาด สี่สิบสี่ มิลลิเมตร และราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท และ ห้าแสนสองหมื่นสามพันสามร้อย บาท ส่วนวิธีสังเกตรุ่นนี้คือจะมีตัวเรือนที่หนากว่า Submariner และมีตัวระบายก๊าซฮีเลียมอยู่ข้างตัวเรือนนั่นเอง Collection Yacht-master Yacht-master จะถูกแบ่งออกเป็น สอง รุ่นก็คือ Yacht-master หนึ่ง และ Yacht-master สอง ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง Yacht-master หนึ่ง ถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง โดยทาง Rolex ตั้งใจยกระดับ Submariner นาฬิกาดำน้ำให้มีความหรูหรามากขึ้น จึงสร้างสรรค์ Yacht-master ขึ้นมา ด้วยการอัปเกรดวัสดุขอบตัวเรือนไปใช้วัสดุมีค่าอย่างเช่น ทองคำ พร้อมขอบหมุนได้สองทิศทาง ซึ่งทาง Rolex ตั้งใจให้เป็นนาฬิกาที่สามารถสวมใส่ทำกิจกรรมทางน้ำได้ เช่น ขับเรือใบ หรือใส่ขับเรือยอชต์มากกว่าใส่ดำน้ำ ดังนั้นนาฬิกาจึงสามารถกันน้ำได้เพียง หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้น โดยปัจจุบันนาฬิกา Yacht-Master ก็ยังมีขนาดให้เลือกตั้งแต่ สามสิบเจ็ด สี่สิบ และ สี่สิบสอง มาพร้อมสายให้เลือกอย่างหลากหลาย รวมถึงสายยาง Oyster Flex ที่ทาง Rolex ได้พัฒนาขึ้นมา ให้มีความทนทานแบบพิเศษ ส่วนรุ่นใหม่ที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ มาพร้อมกับวัสดุไทเทเนียม อาร์ แอล เอ็กซ์ ขนาด สี่สิบสอง มิลลิเมตร ขอบตัวเรือนเซราโครม เป็นเซรามิกสีดำด้านที่ให้ความแตกต่างอย่างสวยงาม พร้อมกลไกใหม่ที่สามารถสำรองพลังงานได้ถึง เจ็ดสิบ ชั่วโมง ซึ่งคาดว่านาฬิการุ่นใหม่นี้จะกลายมาเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดในคอลเลกชันนี้เลย เนื่องจากก่อนหน้านี้ขอบตัวเรือนที่เป็นเซราโครมสีดำจะถูกจับคู่มากับวัสดุตัวเรือนที่มีค่าอย่างทองคำ จึงทำให้มีราคาสูงถึงหลักล้าน แต่รุ่นใหม่นี้ขอบเซราโครมถูกจับคู่มากับตัวเรือนไทเทเนียม จึงมีราคาที่น่าจับต้องมากกว่าอยู่ที่ ห้าแสนแปดพันหนึ่งร้อย บาท ฉะนั้นจึงคาดว่าจะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดในคอลเลกชันนี้ สำหรับ Yacht-Master สอง ถูกเปิดตัวในปี สองพันเจ็ด เป็นนาฬิกาที่มีฟังก์ชันพิเศษ นั่นก็คือ การนับเวลาแบบถอยหลังเป็นครั้งแรกของโลก โดยขอบตัวเรือนจะมีตัวเลข ศูนย์ถึงสิบ พร้อมเข็มจับเวลาขนาดใหญ่ ซึ่งมีไว้เพื่อนับเวลาถอยหลัง โดยที่เราสามารถตั้งเวลานับถอยหลังได้ตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง สิบ นาที ถือเป็นฟังก์ชันสุดพิเศษ เอกสิทธิ์เฉพาะ Yacht-Master สอง เท่านั้น เสริมด้วยหน้าปัดย่อยแสดงวินาทีที่ตำแหน่ง หก นาฬิกา มาพร้อมตัวเรือนขนาด สี่สิบสี่ มิลลิเมตร และมีค่าตัวเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท Collection Cosmograph Daytona Cosmograph Daytona เป็นนาฬิกาจับเวลาจาก Rolex ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าหกสาม ฐานะนาฬิกาจับเวลาอย่างเป็นทางการประจำสนามแข่งรถ Daytona International Speedway และเป็นอีกหนึ่งนาฬิกาสุดไอคอนิกของ Rolex โดยจุดเด่นที่ชัดเจน คือมีหน้าปัดย่อยสำหรับฟังก์ชันโครโนกราฟ สาม ช่อง บริเวณตรงกลางหน้าปัดที่ใช้บอกวินาที และจับเวลาแบบนาที และชั่วโมง นอกจากนี้ตรงขอบตัวเรือนยังสลักสเกลแท็กไฮมิเตอร์ที่สามารถหาอัตราความเร็วของรถยนต์ได้ ตัวเรือนจะมีขนาดอยู่ที่ สี่สิบ มิลลิเมตร มีวัสดุตัวเรือนและสีหน้าปัดให้เลือกสรรอย่างหลากหลาย ซึ่งในปัจจุบัน Daytona ได้เป็นนาฬิกาโครโนกราฟที่มี waiting list ยาวที่สุดในโลก โดยล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ แบรนด์ Rolex ได้เพิ่มนาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดเข้ามาในคอลเลกชัน ซึ่งมีการปรับแต่งหน้าปัดแบบใหม่ โดยวงแหวนของหน้าปัดย่อยนั้นแคบลง หลักชั่วโมงและชุดเข็มมีความเรียวมากขึ้นกว่าเดิม ทำให้หน้าปัดมีความสมดุลและทันสมัยยิ่งขึ้น มาพร้อมการตกแต่งหน้าปัดและขอบหน้าปัดที่มีสีแตกต่างกันออกไปในแต่ละเวอร์ชัน โดยขอบหน้าปัดเซราโครม เป็นแบบหล่อขึ้นชิ้นเดียว ทำให้ภาพรวมของหน้าปัดแบบใหม่ดูมีมิติและมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังเพิ่มความพิเศษในเวอร์ชั่นตัวเรือนแพลตินัมด้วยการที่ด้านหลังตัวเรือนเป็นแบบโปร่งใส ซึ่งโชว์ให้เห็นการทำงานของกลไกไขลานอัตโนมัติ caliber สี่หนึ่งสามหนึ่ง มาพร้อมกับการสำรองพลังงานนานถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ส่วนรุ่นยอดนิยมก็จะเป็นตัวเรือน steel หน้าปัดสีขาวดำ ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท โดยจุดสังเกตของนาฬิกา Daytona สำหรับมือใหม่ให้สังเกตที่ pusher หรือปุ่มจับเวลาที่อยู่ด้านขวาของตัวเรือน จะทำให้รู้ว่านี่คือ Daytona และนี่คือคอลเลกชันทั้งหมดของ Rolex ในปัจจุบันที่เรานำมาให้ทุกคนได้ดูกัน ซึ่งทุกคอลเลกชันก็จะมีจุดสังเกตเล็กๆ น้อยๆ ให้สามารถแยกได้ว่าคือ Rolex รุ่นไหน แล้วทุกคนมีวิธีแยกนาฬิกา Rolex แต่ละรุ่นอย่างไรบ้าง คอมเมนต์มาแชร์กันได้ที่ใต้วิดีโอนี้ ติดตามคอนเทนต์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับนาฬิกาได้ที่ Facebook auction house dot th ซื้อได้ที่ Auction House.